สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ไป Agoda Dev Day มานะครับผมซึ่งเป็น Internal Conference ของบริษัท ก็เลยเก็บภาพ เก็บตกบรรยากาศมา เล่าสู่กันฟังเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งผมก็คงไม่จะสามารถเอา ข้อมูล information ทั้งหมดใน session ออกมาให้ฟังได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น มี internal เอ่อ information ของบริษัทอยู่ ผมก็อาจจะเสี่ยงเกิดคดีได้นะครับผมถ้าผมออกมาให้ฟัง ผมก็จะยกมาบ้างเล็กน้อยภาพบรรยากาศข้างในแล้วก็กล่าวถึง บางเรื่องบางอย่างที่มัน general พอทั่วไปพอที่จะแบบเอามาเล่าสู่กันฟังสู่ภายนอกได้นะครับผมส่วน information ลึกๆ ผมก็คงไม่ไม่เอามาโชว์นะครับผมลองไปดูกัน วันนี้มางาน Dev Day
อ๋อนี่คือสัมภาษณ์ <laughs> ผมอะผมสัมภาษณ์ในงานอะไรดีเนี่ย
เอ่อ เป็นเป็นไงครับรู้สึกวันนี้ Day วันนี้
<laughs> วันวันนี้อะไรนะครับ
ตื่นตื่นนอนมาตีสี่มารอ Dev Day ใช่ไหมครับผม
อ๋อโหไม่ไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น
อ๋อ <laughs> คือมาหลายครั้งแล้วว่ากัน
ใช่คราวที่แล้วคราวที่แล้วก็มาวันนี้ก็มาวันนี้ก็ยังคนเยอะเหมือนเดิม
อ๋อ แต่วันนี้มันดูคนมันดูดูคน participate เยอะกว่าเดิมเปล่าวะหรือว่าปกติผมมาสายผมก็เลยไม่ค่อย
<laughs> ไม่แน่นะครับ
<laughs> เออ
So, are you ready now?
Ready?
Yeah. First of all, we will start with Tech Town Hall with our leadership team. Let's give a warm welcome to Edan and Max.
It is a superpower for engineer like all of you here.
If you add a rules in database, we had this issue like, okay, someone uploaded some old C S V.
In percentages of total. And are you working with numbers have important story to tell? They rely on you to give them a voice.
So today, I'm taking you.
โบ๊ท มีมีมีแต่พอแล้วนะแต่ไม่รู้จะได้ทำเปล่า
Three, two, one.
Okay, three, two, one.
Start with the hardest questions. You've all been here a very long time, so seven years, nine years, ten years. Do you ever think you've stayed too long?
So to be honest, I think it's a question that I do find myself asking sometimes. Uh, for me, I think it's less important about how long I've stayed in a company. Uh, more so the questions that I end up asking myself is, am I still learning? Am I still growing? Um, and then the most important one is, am I too comfortable, right? Uh, if I'm too comfortable, if I'm stagnating, then something is wrong. If I still have a healthy amount of discomfort and I'm still growing, then it doesn't really matter what it says on my C V or how long I'm at a particular company. So those are the things that I randomly think about. Uh,
ครับสิ่งที่ชอนได้พูดไปนะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนได้ได้ใส่ใจหน่อย เพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเหมือนกันที่เคยอยู่ใน comfort zone หลายปีละเป็น หกเจ็ดปีมั้งกว่าที่ผมจะรู้ตัวว่าเฮ้ยมันผม ไม่ได้ก้าวหน้าในด้าน ฝีมือในด้านลักษณะของ technical excellency มากนักในช่วงนั้น ความ ความสบายที่เกินไป มันจะให้โทษในระยะยาวนะครับ ซึ่งสำคัญมากต่อ คนที่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ลองลองถามตัวเองดีๆว่าไอ้ comfort zone ที่คุณอยู่นั้นน่ะ มันยังให้ประโยชน์ต่อคุณในระยะยาวหรือเปล่า เพราะบางครั้งความ comfort zone นั้นเนี่ย มันก็แลกมากับการที่คุณ ไม่ได้ถูก challenge ไม่ได้ถูก กดดันให้มองหา solution อื่น แลกกับการที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองมากนัก แลกกับการที่ คุณมีความ บางครั้งนะครับ บางครั้งคุณมีความหยิ่งผยองใน ในพื้นฐานของสิ่งที่จอมปลอมนั่นก็คือ คุณไม่เห็นโลกกว้างมากนัก แต่คุณก็คิดไปว่าตัวเองเก่ง โดยเฉพาะในเคสของผมเองนะครับ ในสมัยนั้นก็คือผมก็คิดว่าผมแน่ละใน department นั้นสมมติ โดยหารู้ไม่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือ comfort zone ถ้าผมมองออกไปข้างนอก จะเห็นอีกว่าโลกมันไกลกว่าที่ผมคิดขึ้นเยอะ ไอ้บ่อน้ำเล็กๆที่ผมดูที่คิดว่าตัวเองเก่งนั่นนะมันมันจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ นั้นจึงฝากให้ทุกคนที่ ยังใช้ชีวิตเริ่มต้นกับการทำงานหรือยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวลองลอง challenge ตัวเองดูว่า ถ้าอยู่กับที่ที่หนึ่งมาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันสบาย ถามว่ามันสบายจนเกินไปไหม แล้วลองมองออกไปข้างนอกบ้างไหมว่า ว่าคุณเห็นอะไรที่มันยากกว่า ที่คุณอยากจะทะเยอทะยานพอที่จะไปคว้ามาหรืออยากจะเอาตัวเองไป ไปอยู่ในที่ลำบากที่มันจะทำให้คุณได้ฝึกฝนวิชาให้เก่งกล้าขึ้นหรือเปล่านะครับผมลองคิดดู
Java is boring language. So just first two things are just super cool, right? It's a part of J V M, it's a part of spec. You can get concurrency built in J V M, so then, then J V M can do it very optimally.
ครับผมแล้วก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ที่เก็บมาฝากนะครับผมก็ขออภัยด้วยที่ก็ไม่ได้ลงไปลึกถึงทุก session อะไรงั้นเพราะเนื่องจากว่าก็ออกมาให้ดูไม่ได้นะครับผมก็เก็บเป็น ถือว่าเป็นภาพ เก็บตกเล็กๆน้อยๆบรรยากาศนะครับเผื่อได้มีโอกาสมาร่วมงานกันที่บริษัทนี้ขอบคุณครับผม